햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참
สวัสดีครับ วิธีลง Linux ใน virtualbox นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ไปโหลดตัว virtualbox ลงมาลงกับ Windows ของเราก่อนนะครับ โดยที่พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า virtualbox นะครับ
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.
พิมพ์เสร็จนะครับ ก็เข้าไปตัวแรกเลยนะครับ เป็น Oracle virtualbox นะครับ
영원한 축복 같아서
จากนั้นให้ไปที่ดาวน์โหลด
널 바라보며 웃는다.
แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีให้เลือกลงกับ Mac OS เลือกลงกับอะไรก็มีหลายระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้ผมเลือกลงกับ Windows 11 ก็จะใช้ตัว Windows นะครับ
가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은
พอกดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงมุมนี้
잠에서 깨어나면
พอดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งไปปกตินะครับ เหมือนโปรแกรมทั่วไป
우산을 챙겨야 할지 세상에서 제일 행복한 순간
ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ไปโหลดตัวMicrosoft Visual C++ มาลงนะครับ เขาจะบอกว่าให้อัปเกรดตัว Visual C++ นะครับ เดี๋ยวผมทำตามผมก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Visual C++ นะครับ สำหรับ Windows บางเวอร์ชันก็ไม่ต้องลงนะครับ เขาอาจจะมี Visual C++ ที่เป็นเวอร์ชันที่สามารถรองรับได้อยู่แล้วนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วกด Enter เลย แล้วก็ไปที่ตัวแรกเลยนะครับ
내게 마지막 사랑이라 믿어
กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกเป็นตัว 64 บิต
다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고.
หลังจากเราดาวน์โหลดมาแล้วก็กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็รีสตาร์ทคอมเรา1ครั้งนะครับ
그대가 곁에 있어서
กด restart ไป พอคอมเราเปิดขึ้นมาอีกครั้งเราค่อยไปลงตัว Virtual Box อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ตัว Virtual Box ไปดับเบิลคลิกขึ้นมา
같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
ก็กด next กดยอมรับแล้วก็ next ไปเรื่อยนะครับ เหมือนลงโปรแกรมทั่วไป พอลงเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็จะไปดาวน์โหลดตัว Linux มานะครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ในการลง virtualbox นี่นะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ลงเสร็จแล้วก็กดสิ้นสุดไป
햇 살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모 든
หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็ไปโหลด Kali Linux มานะครับก็พิมพ์เข้าไปว่า
잠에서
Kali Linux นะครับ
휴대폰을 먼저 보게 돼.
มันจะหน้าตาเท่ๆหน่อยนะครับ จะเป็นเหมือนมังกรอันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย
세상에서
จากนั้นก็กดที่ดาวน์โหลด
행복한 순간 널 만나고
พอกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันจะมีขึ้นให้เลือก2ฝั่ง ที่เป็นไฟล์ install image นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ ISO ส่วนฝั่งขวาที่ขึ้นว่า virtual machine ตรงนี้นะครับ มันจะใช้ สำหรับลง virtual box นะครับ เราก็เลือกฝั่งขวาเลยนะครับ กดเข้าไป
축복 같아서
จากนั้นนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะลงที่ VMware หรือว่า VirtualBox หรือว่า Hyper-V นะครับ ไอ้โปรแกรมพวกนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเสมือน เป็นโปรแกรมจำลองให้เราลงสามารถลงติดตั้งได้ คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเป็นคนละค่ายนะครับ ตัวนี้ผมลงใน VirtualBox นะครับ เราก็กดไปที่ VirtualBox นะครับ
가슴이 좋은 기분인 걸 느껴.
หลังจากกดไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 10 นาทีในการดาวน์โหลดนะครับ แล้วแต่เน็ตใครช้าเน็ตใครไวนะ ของผมประมาณสัก 7-8 นาทีประมาณนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็เข้าไปแตกไฟล์ของ Kali Linux เมื่อกี้ครับ คลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์นะครับ
널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사 하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길
พอแยกไฟล์เสร็จก็จะได้โฟลเดอร์ Kali Linux แบบนี้ขึ้นมานะครับ
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서
ข้างในก็จะมีไฟล์สำหรับติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ออกจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ให้เราไปเปิด virtual box ขึ้นมา
내게 마지막 사랑이라 믿어
หน้าตาก็จะแบบนี้นะครับ virtual box จากนั้นเราก็กดไปที่ add นะครับ add แล้วก็ browse ไปตรงโฟลเดอร์ของเราเมื่อกี้ก็คือโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ Kali Linux นะครับ แล้วก็เลือกเอาไฟล์มาแล้วกด Open นะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเราไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับ มันจะเลือกอัตโนมัติของมันเอง เราสามารถกดที่ Start ได้เลย
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Linux ก็จะรันขึ้นมานะครับ
영원한 축 복
เราก็รออย่างเดียว
오늘도 널 바라보며 웃는다.
นี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว หน้าตาเหมือนมังกรหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ในตัวนี้มันจะมีเครื่องมือหลายๆอย่างนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ เครื่องมือสำหรับการเจาะระบบอะไรหลายๆอย่าง ตรงนี้ password จะเป็น Kali นะครับ แล้วก็ username Kali password Kali นะครับ ผมลืมบอกไป มันจะมีบอกอยู่ตรงเว็บที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ จะเขียนไว้อยู่นะครับ จากนั้นกด login นะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ เดี๋ยวผมลอง test ดูว่ามันสามารถต่อเน็ตได้หรือเปล่านะครับ โดยการ ping ไปที่ Google 8.8.8.8 เป็น IP ของ Google นะครับ ถ้า ping แล้วขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัว Linux ที่เราลงไปเมื่อกี้สามารถเชื่อมต่อกับเน็ตได้นะครับ ใน Linux ตัวนี้ก็จะมีเครื่องมือได้หลายอย่างนะครับ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับ สำหรับผมก็ใช้เป็นไม่หมดแล้วครับ ใช้ได้แค่บางอย่างนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ